ตื่นตี 5ค่ะ
ไม่ได้ตื่นจ้าแต่ยังไม่ได้นอนไหนๆก็ยังไม่ได้นอนนะคะ
ไหน
ก็เลยมากินโจ๊กยายต๊วดตำนานโจ๊ก100คิวแต่วันนี้ไม่มีคิวค่ะแล้วสั่งโจ๊กทุกอย่างเพิ่มกระเพาะหมูตอนมาเสิร์ฟแล้วอึ้งอยู่ว่าเยอะมากเลยอะค่ะได้มาแบบตรงปกไม่จกตาจริงๆอันไหนต้องสั่งก็จัดมาค่ะ
ตำนาน วันนี้ คือ ได้ มี
หมูกรอบจานนี้นะคะ100 บาทกันใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยค่ะ
ทอด
อยู่ข้างหลังเราเนี่ยเองโจ๊กเนี่ยต้องกินกับหมี่กรอบนะคะ
กิน
เราชอบมากที่ร้านนะคะ
แล้ว
ก็มีให้ตักแบบไม่อั้นเราเอากลับบ้านด้วย
โจ๊กค่ะอร่อย หมูกรอบ อร่อยอ่ะอร่อย
โจ๊กก็ว่าอร่อยแล้วนะคะ หมูกรอบยิ่งอร่อยค่ะให้เยอะขนาดนี้นะคะ
โจ๊ก
กินไม่ไหวจริงๆค่ะ สุดท้ายนะคะขอถุงห่อกลับบ้านค่ะ
ก็
ใครจะมากินนะคะ สั่งโจ๊กธรรมดาก็ได้นะคะ 30 บาทข้างๆบอกโจ๊กธรรมดา
ที่โต๊ะ
30 บาทก็ให้เยอะแล้วนะคะ ใครจะกินช่วงนี้นะคะ
ใคร
ให้รีบมานะคะ ยังไม่ค่อยมีคิวเปิดทุกวันนะคะ
ร้านก็
จันทร์ถึงอาทิตย์ เปิดตั้งแต่ตี 5:30นะคะ จนถึง9โมงเช้านะคะ
พิกัด
ก็จะอยู่ตลาดสดเทศบาลปทุมธานีค่ะอร่อยแบบตรงปกจริง
อร่อย
ๆ ค่ะ